ไทยนะครับขอย้ำอีกรอบ1 เมษายนนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5นะครับเนาะ5นะครับ51 5โอ้ นี่ตอนลูกน้องผมได้20 บาทยังเต้นเกือบตาย งวดที่มันออก91เนี่ยมันได้ตั้ง5 บาทได้งวดอ่ะ งวดที่ผมฝันว่ากุ้งเน่า91นะครับพี่ดังๆอ่ะกับ979มันเต้นนะครับมันก็ได้10 บาทงวดน่ะ นะครับมาแล้วถือเนาะเขาก็จะไปเล่นหลายครับมันบ่มีไผหูว่าเลขออกหยังถ้าผมหูผมขี่เครื่องบินเจ็ตละปันเนี่ยนะครับเนาะ ผมพงว่าต้องรุ่นคนกลับมาบอกว่าถ้ามึงรู้ไม่บอกโคตรพ่อมึงซื้อให้รวยเขาว่าบ่หูครับบ่หูว่าออกหยังตอนนี้คนด่าหลาย เพราะว่าเพจปลอมมันเฮ็ดเลขปลอมหลายเดี๋ยวนี้มันก็ไปปล่อยหยังบ่หู8ต้องมาแต่ใส่อีกนะครับมันเห็นผมดังย้อน8เลยปล่อย8อีกแล้วนะครับเนาะ มันก็ไปปล่อย6ก็มี5ก็มี2ก็มีคนก็เลยสับสนเพจปลอมมันออกไปทั่วไปที่ ถ้าเป็นเพจจริงงวดนะงวดเมื่อกี้ผมก็ว่าผมเน้นเลขถูกซ้ำนั่นล่ะแม่นบ่ล่ะหลักการเบื้องใน14กับ87ซ้ำนั่นล่ะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้เนาะเปิดดวงคือเก่าแล้วก็ผู้ใดบ่มีโชคที่ดีน่ะเวลาผมไล่สดน่ะก็เฮากับเขามาขอขมากับมาสวดมนต์นำกันนะครับมันก็จะได้เปิดดวงตะกี้ก็บ่เคยถึงแม่นบ่พ่อ
มีน้อยหรือเปล่า มีน้อยมีทุกวัน เสาร์
ครับผมรู้สึก
มานี่ถึงรู้อยู่เนาะ
ครับ
เจ้า
ครับ
คือตลอด
ปิดคลิปเลยเดี๋ยวค่อยถ่ายหน่อย
ถึงตลอดเนาะ
ผมมี7-8 งวด9 งวดเลย
ครับ โอ้ช่วงนั้นก็ถือ
ครับ
ช่วงบ่ถือกันไปกินน้ำกัน
กินน้ำกัน
โอ้แต่ซีซีหุ่นเนาะซีซีปุ๊บ
งามมาเลย
แล้วก็979อีหยังมู่นี่นะครับเนาะ
ผมเคยคิดจะเจออาจารย์ที่คิดกับผมกระถือกันนะ
อ๋อผมให้ว่าเขาก็ถือคือเก่าครับ
ครับ มาหามาไหว้ครูก็ถือตลอด
ครับนี่ละผมดังย้อน8ตั้งงวดผมให้8มันมาปัดเศร้าให้มันมาซับ8อันเจ้างูจักอาจารย์นอดว่าเฮ้ยบักให้8นะบอกเขาว่าไปตลาดวะเขาบอกพื้นนะช่วงนี้พ่อกล้าย่างไปไหนแต่ว่าเปิดเฟซก็ได้คนด่าครับ
น้อยมายัง
คนด่าพอด่าแม่เต็มอยู่ครับแต่ว่าก็คือจังว่าแหล้วเนาะ งามเฮ็ดได้เขาก็ชื่นชมงามบ่ได้ก็ธรรมดาเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไปเด้อเดี๋ยวผมจะ นี่คืออะไรอ่ะ นี่ลามที่ตามก่อน สวัสดีครับวันนี้วัน ที่ 23 มีนาคม 2500
ขอบคุณมากครับคุณจันทร์สว่าง
นะครับเราขอไว้พ่อในถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อใส่ถุง จะสงกรานต์แล้วนะครับปีก่อน ถ้าใครติดตามผมท่านผมเริ่มดังก็คือ 16 มีนาปีก่อนปี 66 ผมจำได้ว่าสงกรานต์ วันที่ 1 เมษายนเนี่ยผมให้906 ปีก่อนมันออก907 16 เมษายนผมก็เลยให้906อีกจำได้ไหม16 เมษายนออกอะไรปีก่อนออก906ผมถือ3 ล้านไปเบิ้งที่ผมเต้นนี่ เนี่ย เราถือเลขแล้วเมาเราจนขี่รถลงปลาอ้อย เกิดมาว่าเคยถือเราก็ถือเป็นแสนพญาเพชรเนี่ยเราขายลอตเตอรี่นี่แหละครับแต่ว่าเราก็กินเหล้าเพียเพราะถือเลขเราก็เลยเมา เราก็เลยขี่รถไปเยี่ยมอ้อยยังไงนะครับเนาะ วันนี้ก็ทำท่าลมให้อีกนะเด้อ เราลมย้ำไหนถึงเลขด้วยเด้งวดที่2 91มาลมอีก ที่ว่าออก1 ธันวาที่91ล่างบักกุ้งเน่าเขาน่ะเราไปขี่รถลมอีกครับ ได้หลาย ตั้งงวดนั้นได้ไป3 ล้านคุณโกงไป4 แสนแจ้งความเขาไม่ได้ตำรวจที่จับข้อ เดี๋ยวจะพาไหวปูเนาะมีไผถามอย่างอีกบ่นะครับ
มีน้อยไหมครับอาจารย์
ฮะ
มีน้อยไหมครับ
มีไผเล่นน้อยอยู่บ่ มึงว่าน้อยเขาเนาะเอาน้อยจากบาทก่อนเนาะ
อ่ะเตรียมจดน้อยครับ
สวัสดีครับคอกอฟนิวครับ วันนี้วันที่ 23 มีนาคม 2567 ครับ มารอจดกันนะครับหน่อยจากอาจารย์นอตตี้ตำหนักปู่ใหญ่
น้อยเด้อครับเด้อ
บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
น้อยรูดสี่ครับ
รูดสี่
หน่อยรูดสี่ครับ
เมื่อวานเข้า86เนาะ เม็ดเดียว4004ครับ
4004เม็ดเดียว
เราดูนะครับ
49
49
09
09
แล้วก็43ฟังอีกครั้งนะครับรูด4นะครับ40
43
49 09แล้วก็43 3ตัวมี409กับ403เด้อพี่น้อง ครับน้อย
ครับผม409กับ 403เด้อ 3 ตัว
ช่วงนี้หาค่าเลขขึ้นครับ
หน่อยวันที่
นะครับ
โอ้เลขไปหลายงวด 3งวดแล้วตั้งก็ดีขึ้นกันเพราะมันเศร้าดังแล้วเลขมันสื่อไงเห็นว่า78เท่าผมบ่อันปกติเขาบ่ขายให้นะครับงวดที่เขาบ่ขายให้น่ะมันบ่เข้าวันนี้บ่ได้เสียเงินหลาย
23 มีนาคม 2567 ครับ
แล้วก็คุ้มสื่ออยู่ช่วง8ดังๆเขาใจ50 บาทก็ซื้อคือต่อ นะครับน้องงวดนี้กะ มัก175มักนี้หรือผมถามฝันสามมือซ้อนว่ามันออกร่นอยู่ใน175แต่ว่าในฝันน่ะมีคนมาบอกว่ามีหา ถ้าได้เห็นเป็นเลขเนี่ยโอกาสที่จะพลาดนะหน่อยนะครับแต่เลขทูปก็ติดไว้เพราะว่าตอนจุดทูปนี่ไปเบิ้งยอดหลังก็ได้
ฝัน3วันซ้อน
จักรจันทร์ห้องผมบอกว่าพูดเลขจะออกในจักรจันทร์ห้องเนาะห้องทักหลายครับทั้งคืออาจจะ
175 เลขนี้มีที่มา
บังเอิญก็ได้แต่ว่ามันเป็นห้องงามนั่นว่าดีครับมันก็เป็นธรรมชาติมันเนาะอ่ะตรงนี้ไผ่ถามอย่างนะครับเนาะ
อาจารย์
แล้วก็
อยากให้ย้ำเลขชุดไทยอีกครั้งหนึ่ง
เลขชุดไทยนะครับขอย้ำอีกรอบ1 เมษายนนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5นะครับเนาะ5นะครับ51 57 17แล้วก็58 51 57 17แล้วก็58นะครับ3ตัวมี51มี175แล้วก็518 175แล้วก็518นะครับส่วนเลขทูป863นะครับเนาะไปตัดเลนเอานะครับเนาะมาอันไหนกะคนที่ถือก็จำเป็นต้องซื้อหลายดอกครับคนมีดวงซื้อตัวเดียวก็ถือคนมามีดวงใหญ่เท่าได้ก็มาถือตัดตัวไหนออกตัวนั้นละคนมามีดวงอ่ะ
อันนี้ชุดเต็มหรือเปล่า
คนมามีดวงงวดใดอาจารย์นอตตี้ให้เลขถือนี่บ่ได้ซื้อน้ำดอกตั้งงวดใดเราให้บ่ถือซื้อทุกตัว เอามีดวงแล้วแต่ดวงนะครับเนาะของมื้อนี้ว่ากันบ่ได้แต่ลูกน้องผมยังถือ50 บาทคือเบิ่งมันอยู่น้ำผมผมบอกใส่หูมัน บักนี่เมื่อวงในนี่ยืนอยู่น้ำผมเนี่ยไปเบิ่งในกล้อง
ยืนอยู่นั่น
เชื่อได้เชื่อได้
มันอยู่น้ำผม
ทำปกเป็นชุดเต็มไทย
ใกล้ 50 บาทพ่อมันเลย
ผมบอกว่า มันบันซื้อ14หลายกว่า
ชุดเต็มไทย เจ้าจะถ่ายปะ
ยืนอยู่น้ำกันเมื่อไรสด
ชุดเต็มเหมือนกัน
วงในมาแล้ววงในมาแล้ว ซื้อ50 บาท
น้อยลาว
แล้วเขาก็จ่าย50 บาทพอได้ครึ่งหนึ่งเห็นไหม ผมจานแล้วแต่น่าซื้อหน่อยนะ ตะวันไปซื้อ14หลายครับมันบันมาก14หมดเมื่อกี้
ก็ใส่ชุดเต็มหน่อยใครก็ได้แต่เนี่ยว่าอีกอัน
อ่ะเดี๋ยวจะพาไหวปูนะครับเนาะ ใครบ่มีโชคนะครับให้ไปกราบขอพรน้ำปูองค์ดำเด้อบอกคือน้ำสกุลบ้านเลขที่เข้าไป
หน่อยวันนี้นะครับทุกคนแคปหน้าจอได้เลย
แล้วก็ขอพรนะครับเนาะ ผลไม้ไม้ฝ่ายปูแล้วเนาะครับเนาะผมก็จะไปบนอยู่ผมก็ไปบนปูแล้วผลไม้สงกรานต์นะครับเนาะในช่วงสงกรานต์ตั้งแต่วันที่10จนถึง18ที่นี่จะมีพิธีสรงน้ำปู่ใครว่างก็ขอเรียนเชิญนะครับส่วนวันที่ 16 เมษายนเรามีงานใหญ่ครับมันจะมีหมอลำนะครับเขาเรียกว่างานวันไหลสงกรานต์ปีนี้เป็นปีที่3พบกับหมอลำศิลปินดารามากมายนะครับเอนุชาดาวฟ้าปิ่นเริ่มตั้งแต่บ่าย
แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ของเจ้าเป็นย้ำฝันก็ได้ ย้ำฝัน
3จนถึง3 ทุ่มนะครับเนาะเป็นงานวันไหลครับมือหนักเด้อพี่หม่ำพี่เพชรยังอาจจะมานะครับพี่หม่ำจงมกเส้นสีนะครับเนาะเป็นงานใหญ่นะครับเนาะขอเรียนเชิญนะผู้ใดว่างนะครับผู้ใดถ้าถือเลขก็ยังมาเมาเต้นหน้าห้านเลยเท่า อ่ะ ไปดื่มน้ำกันนะครับเด้อ เดี๋ยวไหวปูกันนะครับเนาะ
แล้วก็ชุดเต็มนะครับชุดเต็มรัฐบาลไทย
พนมมือขึ้นนะครับตั้ง
งวดวันที่1 เมษายนนะครับอาจารย์ปล่อย
จิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์เด้อกายะ
5รูด 5นะครับ 51 57 17 58 3 ตัวมี 157 เอ้ย 175 517 นะครับผม
วาจา
ย้ำชุดเต็ม
ตัง
นะครับชุดเต็มรัฐบาลไทยเด้อ
อะหังวันทา อะนันตานคราช
ใครชอบสามารถตามได้ครับ
พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตานคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตานคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกคือน้ำสกุลมาเลยที่ขอพรขอเงี้ยวๆจังหน่อย
โอเคครับผมขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับโชคดีมีโชคลาภขอบคุณและแชร์นะครับ ใครแชร์ขอให้ได้โชคใหญ่ๆเด้อสาธุสาธุ